อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
วันนี้เฮาป้ากันวันตีสามพฤศจิกายนนะครับอย่างที่เฮาฮู้กันว่าวันเนี้ยเป็นวันตีดาวพฤหัสบดีใกล้โลกเฮาตีสุด
แม่นละเจ้าคุณผู้ชมก็เลยจะชวนไปดูดาวเนาะวันนี้
ครับ เนาะไปดูดาวกันนะครับว่าการไปดูดาวเนี่ยจะต้องดูอันอย่างกันพองและป่ายบปอครับที่เฮาหันเนี่ยเป็นของรางวัลตีจะเอามาแจกให้กับคุณผู้ชมตีไปพอดาวกันตัวผู้ร่วมรายการนะครับตีจะมาให้รายละเอียดกับเฮาในวันนี้นะครับผอ.ศุภฤกษ์คฤหานนท์นะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติผอ.สวัสดีครับ
อืม เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
อู้ถึงดูดาวก็ต้องเป็นผอเท่านั้น <laughs>
เฮาก็ ครับ เป็นผอ.ตอนอันตีมา ตีมาอู้ให้เฮาฟังแต่ก่อนตีจะอู้ถึงดาวพฤหัสบดีตีใกล้โลกวันนี้ผอ.ครับต้องแสดงความยินดีกับอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมตีได้รับรางวัล
เจ้า
รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ Thailand เอ่อ
อ่า
Tourism Glow Award
ครับ
รางวัลจะนี่ผอ.ครับเฮาเฮาเฮาได้จะใดเฮาเปิ่นฮื้อมีหลักเกณฑ์จะได้เฮาถึงได้รางวัลนี้ขึ้นมาผอ.ครับ
อืม
เป็นรางวัลที่เขาส่งประกวดเกี่ยวกับแหล่งการท่องเที่ยว
เจ้า
ด้านการเรียนรู้เอครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ของเขาก็มีจุดเด่นในเรื่องของแหล่งการเรียนรู้เชิงดาราศาสตร์
อ่
แล้วก็
อื
า
เขาก็เป็น
ม
สำนักงานใหญ่ตัวเอครับทีนี้เขาก็มีเรื่องของการให้บริการที่ครบวงจรเอครับและ
ครับ
อืม
ก็มีกิจกรรม ทุกกลุ่มเป้าหมายบอกว่าจะเป็นเด็กประชาชน
เจ้า
คุณครูบุคลากรทางการศึกษาครับ
ครับ
อืม
นักศึกษาสมัครเล่นและก็แหมกลุ่มนั่นคือกลุ่มผู้ด้อยโอกาส กลุ่มผู้ด้อยโอกาสหมาย
ได้หมดเลย
อืม
ถึงว่าผู้พิการอีกแม่นะครับผู้สูงอายุอีกแม่
ครับครับ
เจ้า
เขาจัดดูดาวให้กับ ผู้พิการทางด้านสายตาด้วยนะครับ
อืม
โอ้เอเหมือนเหมือนว่าอู้เล่นเอครับ
อ๋อครับ
มันจะพอได้จะไรเจ้าผอถ้าเกิดว่าผู้พิการทางสายตา
อืม
ครับเขาเขาปาละออนเข้าไปในท้องฟ้าจำลองเอครับที่
ครับ
เจ้า
นี่เขาก็จะมีโมเดลเป็นทรงกลมท้องฟ้าเขากับบรรยายไปแต่ที่นี่คนทั่วไปจะเข้าใจว่าละออนที่เขามองไม่เห็นเนี่ยครับก็เขาทุกคนเข้าใจว่ามองไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่แล้วเนี่ย
อืม เจ้า อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละออนยังพอเห็นอยู่ลางๆเอ้ครับ
อืมเห็นลางๆเป็น
เห็น
อ๋อ
แสงพองอีเนาะผอเนาะ
ลางๆ ครับดังนั้นละออนที่ที่ไปเนี่ยเขาจะเห็นลางๆแบบไม่ได้ชัดเหมือนเหมือนเฮาพอไอ้ครับนี่เขาก็จะ
อ๋อ ครับ
อืม
มีโมเดลเขากับบรรยายไปในท้องฟ้าละออนก็จะคล้ำอ่านี่เป็นกลุ่มดาวเป็นจีอีจีอีจีอีเนอร์ครับเขาก็จินตนาจินตนาการตัวไปครับแล้วเขา
อื ม ครับ
ละออนนี่ออกมาบอกว่าตื่นเต้นดีใจขนาดเพราะว่าเขาแบบเคยมีโอกาสจะนี่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เออการให้บริการแบบครอบคลุมทุกกลุ่มวัยกลุ่มช่วงอายุก็เลยอยากให้เฮาเนี่ยได้รับรางวัลในตัวนี้เจ้า
ครับแล้วก็เขาแหมอย่างหนึ่งก็คือว่าเขายังให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมกับชุมชนตัวเองนะครับเวลาเขามีแหล่งการท่องเที่ยวแหล่งการ
อืม
ครับ
เรียนรู้เนี่ยเขาก็จะเชิญให้ชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสมา ขายของตัวเองนะครับมา
อื
เจ้า
มาเกิดสร้างรายได้ในพื้นที่ตัวเองนะเขาก็จะให้ชุมชนมามีส่วนร่วมตัวในใน
ม
อืม
การสร้างแหล่งการท่องเที่ยวของเขาตัวเองครับ
เปิ้นเอาหยังมาขายครับผอครับ
เจ้า
ก็จะ
คนในชุมชน
ก็จะมีเป็นอาหารนะครับอาหารคือบางคนกับมาเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเครื่องบินเครื่อง
ครับ
อ๋
ร่อนนี่ครับอ่
อ๋
อ
าให้เอาให้ละออน
อ
มีหลายอย่างคุณเอกนรินทร์
เล่นกัน
ครับครับ
อันนี้ไปมันของกินเพียบ เออ
อีกะครับอ๋อของกินบ้านเฮาอย่างเอี้ยนะครับ
ครับ แม่นมามาขายไข่ปาล์มก็มาขายลูก
เออ มีหมด
กะครับ
จิ้นทอดไงครับ
เลย
อ๋อโอ้ยครบวงจรแต้ๆเลยเนาะ
เออ
ต้องไปน่ะ
เปิงแล้วครับที่ได้รับรางวัลอันนี้มาก็ต้องแสดงความยินดีตัวเนาะ
ครับ
แม่นเจ้า
ครับ
อู้ถึงเรื่องของการดูดาว จริงๆ จุด จุดตีเฮาอยู่ จุดตีศูนย์ของเฮาเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือ
ครับ
ถูกต้องกับเจ้า
อ่าถ้าตอนนี้นะครับ
ช่วงช่วงเนี้ยถ้าอู้ถึงช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงของการดูดาวก็เจ้า
ครับ
ผอเจ้า
ครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นตั้งแต่เข้าเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทยละ
เจ้า
ครับ
นะครับยังยังเขาอยู่ทางภาคเหนือตอนบนอยู่แล้ว
อืม
ก็จะโอกาสดีกว่าเพราะว่า
เจ้า
เวลาเขาหนาวเนี่ยเขาจะหนาวก่อน
อื
อ่าถ้ายังยังอ่าภาคภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอยู่แบบคน
ม
ก็จะไล่ๆกัน
อยู่พิษณุโลกอาจจะไหลไปนั่น
อ่า
ครับ ครับ
เขาก็จะมีโอกาสดีที่จะเข้าหนาวก่อนก่อนจังหวัดอื่นๆดังนั้นในช่วง
เจ้า
อืม
พฤศจิกาเนี่ยก็เป็นโอกาสดีของคนที่อยู่ทางภาคเหนือที่จะเห็นท้องฟ้าที่ใสเคลียร์มีอากาศเย็นและก็มีทัศนวิสัยของท้องฟ้าที่ดีต่อการสังเกตการดาราศาสตร์เนี่ยครับ
อืม อ่า
อ๋อแล้วอย่างวัน
ครับ
บางทีอ่ะ
นี้ตีเปิ่นบอกว่า สามพฤศจิกายน
เจ้า
ดาวพฤหัสใกล้โลกที่สุด
ครับ
ใกล้นี่ขนาดไหนครับผอครับความใกล้
คือปกติเนี่ยดาวพฤหัสบดีมันจะอยู่ห่างจากโลกเขาเนี่ยครับ
เจ้า
ประมาณหกร้อยกว่าล้านกิโลเมตร
โอ้
หกร้อยกว่าล้าน
ล้านแถมกำหนึ่งแสดงว่าไกลมากเออ
ล้านกิโลเมตร ครับแต่ว่าวันวันที่สามเนี่ย
ก็คือวันนี้
ครับ วันเนี้ยนะครับ
วันเนี้ย
เจ้า
แรงมาคืนวันเนี้ยนะครับ
ครับ
เจ้า
ที่เขาจะได้ไปพอเนี่ยมันจะเข้ามาใกล้ตีระยะทางประมาณห้าล้านประมาณห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านกิโลเมตรมันก็จะใกล้เข้ามาแหมน้อยหนึ่ง
ใกล้หำน้อยหนึ่ง
ครับอืม
อืม
เขาก็จะได้หันหันชัดแสงสว่างปสว่างประมาณพระจันทร์เต็มดวงก็ครับผอครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าตอนมาแล้งเนี่ยนะครับลอง
ครับครับ
เจ้า
ลองลองไปพอก็ได้ถ้าถ้าใครบ่บ่ได้มาพอตีตีอุทยานศาสตร์สิรินธรนะครับ
ครับ
เจ้า
ลองพอมันจะมีตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปปั๊บตรงฝั่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ก็คือที่ตะวันออกจะมีดาวดวงหนึ่งออกสีเหลืองๆส้มๆ
ครับ
อืม
แจ้งและมัว อันนั้น
ประมาณประมาณทิศไหนครับผอครับ
ที่ตะวันออกครับ
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
หลังจากตีพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว
อ่า แม่นครับ
ครับ
ให้ดูทิศตะวันออก
ครับ
อ่า
อ่า
คือการใกล้ของโลกของดาวพฤหัสเนี่ย ปีหนึ่งใกล้มันขนาดไหนหรือว่ามันมีแบบหลอบเป็นสิบปีสามปีจะได้ครับผอครับ
ส่วนใหญ่กับประมาณปีปีละเตือ
อ๋อปี
ปีละ
อ่าปีเตือ
ละเตื้อ
เตื้อ
แต่พอพอมันมา
ครับ
อืม
ไกลเนี่ยความพิเศษก็คือว่าปกติเราอาจจะเห็นดาวพฤหัสบดีแบบปุ่นอ่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนี้ได้เห็นแ
อ๋
เจ้า
ต่พอเป็นช่วงใกล้โลกเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามดวงอาทิตย์
อ ครับ
พออยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์หมายถึงว่าดวงอาทิตย์ตกอันนี้เขาอยู่อยู่โลกอยู่ตรงนี้เองครับอัน
เจ้า
ครับ
นี้ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปดาวพฤหัสก็ขึ้นเลย
อันนี้คือเลยอ่
อ
ทีนี้มันจะได้เห็นตั้งแต่
ืม
า
หัวค่ำจนถึงรุ่งเช้าก็คือเห็นตลอดทั้งคืน
อ๋
สามารถ
อ่า
อ
สังเกตด้วยตาเปล่าได้ก็เจ้า
ตาเปล่าจะเห็นเป็นดาวฤกษ์คล้ายๆดาวฤกษ์นะที่คือดาวดาวสว่างนี่แหละจะเป็นดาว
ครับ
อืมเจ้า
เคราะห์นะเป็นดาวสว่างนี่ครับอยู่บนท้องฟ้าออกสีส้มๆเหลืองๆแต่
อืม
ค่อนข้างจะสว่างกว่าดาวอื่น
ก็คือยังยังภาพเลย
อืม ประมาณนี้เนาะผอเนาะ
ประมาณนี้ก็เจ้า
ครับครับถ้า
หลายๆอย่างอี้เลยนะครับ
ถ้าลายอย่างอีต้องดูผ่านกล้อง
ต้องดูกล้อง
ดูตรงงูผ่านกล้องเตา
โทรทัศน์ ครับ
<laughs> ถ้าดูด้วยตาเปล่าไม่น่าชัดขนาดนี้
อัน ตองฮื้อโทรศัพท์มือถือตีบอกว่าซูมได้รอยเต่ากับกับตึ้งบ่ได้อยู่แล้วเนาะผอเนาะ
มาได้ครับ
อื
บ่ได้อยู่แล้วเนาะ
มาได้ครับอ่าได้กับดวง
ม
อ๋อ
จันทร์อย่างเดียว
ครับแล้วแล้วยังปีก่อนๆเนี่ยครับ
ครับ
ครับเปิ่นก็จะมาช่วงเนี้ยกะครับที่ใกล้โลกส่วนใหญ่จะเป็นช่วงไหน
มันก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่ที่
ครับ
เจ้า
ว่าเข้าเข้ามาใกล้โลกเนี่ยนะครับแต่ก็จะมีอ่าบ่บ่ได้ตรงวันเหมือนเหมือนวันนี้ก็เป็นวันที่สาม
เหมือนปีนี้อ่
ครับ
อ่ามันก็จะมีการเปลี่ยนไปอาจจะเลื่อมเลื่อมเดือนไปนะครับอ่ามี
า อ
อ๋อ
ก่อืนมีหลังพอกนะครับ
ม
แต่ก็จะเป็นช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยประมาณนี้ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่อ่าส่วนใหญ่ครับ
อ
ครับ
อืมื
แต่ถ้ายังแบบเมษาอีกแล้วครับผอก็จะเป็นดาวอื่นที่
ม
อ่าก็มี
ใกล้โลก
แม่นก็มีดาวอื่น
มันก็จะวนกันจะเอี้ยมั้งเหรอครับ
ครับเพราะว่ามัน
เออ
อ๋อ
จะมีวงโคจรที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าดาวอังคารนี่ก็เร็วหน่อยนะมันก็เปลี่ยนเร็วหน่อยก็มีดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ที่เวลามันเข้ามาใกล้โลกเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของ
เจ้า เจ้า
พื้นผิวลักษณะนะครับที่ที่มัน
อื ม
เนี่ยให้เราเห็นได้ชัดขึ้นนะครับอย่างถ้าดาว
อืม
ครับ
อังคารเนี่ยปกติเราก็เห็นเป็นดาวออกดวงสีเหลืองๆแต่พอมันเข้าเข้าใกล้โลกนะครับเราเห็นขั้วน้ำแข็งมันด้วย
เจ้า โอ้โห
เห็น
อ๋อกะครับ
เห็นภูเขาไฟโอลิมปัสนะครับที่มันมันสูงสิบห้ากิโลนี่นะผ่าน
โอ้โห
อ๋อ
กล้องโทรทัศน์เราก็เห็นได้แต่อย่างดาวพฤหัสที่เราจะพอมาแรงเนี่ยมาคืน
อืม
ครับ
เจ้า
เนี่ยนะครับมันก็จะเห็นว่าพื้นผิวของดาวพฤหัสบดีที่มีแถบพายุนะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลง
เจ้า
สมัยเขาเขาอยู่เขาเป็นละออนเนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้ดูดาวพฤหัสผ่านกล้องนะครับจะเห็น
ครับ
เขาเรียกว่าพายุใหญ่บนดาวพฤหัสบดีนะครับ
อื
อืม
มีขนาดใหญ่กว่าโลกสามเท่าแต่มาเดียวเนี่ยมันเหลือ
ม
หนึ่งจุดสาม เท่านะครับมันน้อยลงมาละ
เพราะว่าย้อนย้อนพายุมันแฮงจะเอี้ยเหรอผอครับหรือ
อ๋อ
มันมันมีการเปลี่ยนแปลงของพายุบนดาวพฤหัสบดีครับ
ว่าจะอะไรครับ อ๋อ
เขาจะหันชัดจะอี้เลยมันก็เจ้าพอเจ้า
ถ้าถ้าดูจากกล้องนี่นะผอครับ
ถ้าดูจากกล้อง เขาจะหันสีหันอะไรอย่างจี้
ประมาณนี้เลยก็
มัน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 ชัดกว่าเตาเอะครับมันจะ
กันเลยเจ้า
ครับ
มันมันจะเบลอร์กว่านี้น้อย
อ
อ๋
นะครับแต่ว่าเรา
ืม
อ
มีกล้องหลายประเภทนะครับบอกว่าจะกล้องตีหอดูดาวต่างๆเนี่ยแต่ว่าทุกหอดูดาวของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจะมีกล้องขนาดใหญ่ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนะครับก็จะเห็น
เจ้า
อืม
รายละเอียด detail ของดาวพฤหัสบดีและก็ดวงจันทร์บริวารครับสี่ดวง
ครับ
กล้องตัวนั้นก็คือตัวตีอยู่ตั้งบนก็เจ้า
แม่นแม่นครับอ่
อ๋อ
<laughs>
า
แล้วตัวจะอยู่ข้างผอในห้องส่งห้องเขาเฮานี้เหรอครับอันนี้คือกล้องสำหรับจะใดครับผอครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นเป็นกล้องเริ่มต้นสำหรับถ้าใครอยากจะดูดาวพฤหัสบดีที่บ้านนี่ครับ
ครับ
อ๋อ
เขาก็จะแนะนำว่าต้องมีกล้องโทรทัศน์ประมาณนี้นะมีกำลังนะครับกำลังขยายไม่ต่ำกว่าสามสิบเท่านะครับ
อื
อืม
อ่าดังนั้นถ้าเกิดว่ากล้องไผ่น้อยเลยเนี่ยมันก็จะเห็นรายละเอียดบดี
ม
บอกคอยชัด
อ๋
อ่าอันนี้เหมือนกับเป็นกล้อง
ต่อใด
อ
เริ่มต้นอีกได้แต่ว่าถ้า
อ่า
ครับ
ใครไปตีหอดูดาวไว้ครับกล้องนี่ถือว่าเป็นกล้องน้อยของเขาละจะมีกล้องใหญ่เลยนี่อ่า
เป็นตัวน้อยสุด อ่า
ครับเป็นกล้องน้อยสุดครับนั้น
นอกจากจะมีกำลังซูมเข้าไปกำลังซับ <laughs>
อืม กำลังซื้อ <laughs> กำลังซื้อ
เอ
ครับ
ต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงซื้อกล้องนี้ไว้เป็นของตัวเองได้เนาะ
อ
อ่าแต่แต่แต่กล้องอีกกับราคาห้าหกหมื่นครับ
อ๋
อืม
อ๋อห้าหกหมื่นครับ
อ
คุณเองเลยค่ะได้มาไว้บ้านแหละ
ห้าหกหมื่นเองเนาะ
<laughs>
อันนี้คือดูดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอื่นๆในในแต่ละวันก็ได้เหมือนกันมันก็ครับผอครับ
ได้ครับถ้าถ้ายังกล้องอีเขาก็เห็นดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวอังคารแล้วก็ถ้าดูดวงจันทร์ก็เห็นพื้นผิวเห็นหลุมดวงจันทร์แล้วครับ
อ๋
อืม
อ่า
อ
เฮาเฮาจัดกิจกรรมทุกดาวก็เจ้า หมายถึงว่าดาวเวลาดาวมันโคจรมาใกล้โลกนี่เฮาจัดกิจกรรมตลอดอีกก็เจ้าพอเจ้า
แม่นครับเรามีกิจกรรมตลอดทั้งปีครับแต่ว่า
อืม
วันวันนี้ถ้าใครไปไปพอเอ่อไปดูดาวไว้ครับนอกจาก
อืม
ครับ
เจ้า
จะดูดาวพฤหัสบดีแล้วก็ยังมีดาวเสาร์คือพอเห็นเห็นวงแหวน
นั่น อ
เห็นเห็นดวง
ครับ
ืม
จันทร์ไททัน
อ๋อ
ของดาวของดาวเสาร์ตัว แล้วก็
เจ้า
ครับ
ถ้าใครอยู่ดึกๆนะครับมันก็จะมีกลุ่มดาวอื่นๆตัวแต่ว่า
อืม
วันวันที่สามเนี่ยมันดวงจันทร์ในช่วงหัวค่ำเนี่ยจะยังบ่รบกวนเตี่ยดัง
ครับ
เจ้า
นั้นน่ะใครไปเนี่ยนอกจากจะเห็นดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ยังจะมีโอกาสได้เห็นกาแล็กซี่แอนโดรเมดา
โอ้โ
อื
อยู่ห่างจาก
ม
ห
โลกเข้าไป สองจุดห้า ล้านปีแสง
ของแบบหาดูได้ยากทั้งนั้นเลยนะ
<chuckles> เออเนาะ
ถ้าไปดูคืนนี้
ครับ
เขาก็จะได้หันบรรยากาศเจ้อี้เลยนะครับ ผู้ปกครองก็ได้พาละอ่อนไปพอ
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็ต้องบอกว่าแล้วแต่อันพยากรณ์อากาศตัวก็เจ้าหอเจ้า
ถ้าเราพอจากพยากรณ์อากาศช่วงช่วงนี้นะครับ
เจ้า
ครับ เปิ่นว่าจะใดครับ
ก็ เปิ้นเฮาก็พอจากเส้นเส้นกราฟอากาศเนาะมันก็มีความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมจากจีนมาละนั่นก็น่าจะ
ครับ
อืม
เป็นโอกาสดี
เจ้า
ที่เขาจะได้เห็นท้องฟ้าใสเคลียร์พอพอมันท้องฟ้าใสครับเขาจะเห็นไอ้หมู่วัตถุท้องฟ้าที่มีความสว่างน้อยๆได้ดีอย่างเช่นกาแล็กซี่แอนโดรเมดา
อืม อ๋อ ครับ
อืม
เพราะว่า
โอ้
ยังวันสองวันที่พอผ่านมาเนี่ยครับเขาก็พออากาศดีหลายวันละติดต่อกันเนี่ย
เจ้า
อ๋
ครับนั่นก็น่าจะ
อืม
อ
เป็นเหมือนกับสัญญาณที่ดี
สัญญาณที่ดี
อื
ที่จะเข้าสู่หน้า
เจ้า
ม
หนาวละครับ
อ่า
ครับ
เขาก็เลยต้องมาเปิดเทศกาลชมดาวรับลมหนาวกันวันนี้ครับ
อ๋อ ก็เลยก็เริ่มต้นเป็นฮ้องว่า
โอ้โห
เทศกาลชมดาวรับลมหนาว
ครับ
ก็จะกำหนดวันตีดาวพฤหัสใกล้โลก เป็นวันของการเปิดเทศกาลเลยอีกอะครับผอก็จะได้ครับ
เป็นเป็นกิมมิคของปีนี้เลยครับ
อ
อ๋อ
อ่
ครั
ืม พอ
า
บ
ปีนี้มันมาต้นพฤศจิกา
ครับเป็นความ
ครับ
เออ
พอดีเป็นความพอดีแต่ดาว
เจ้า
อืม
พฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นอันถ้าเขาถามว่าดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนอย่างนี้นะ
ครับ
เขาบอกว่าดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของความโชคดีโชคลาภเงินทอง
โอ้โ
อ๋อ
เออ
ห
ครับ
ครับ
ต้องไปพอแล้ว
เนาะ
นะ
มาอันก็ยืมกล้องนี่พอเอาไว้ก่อน
เออเอาตั้งไว้ที่ เอ็น บี ที ก่อนบอกพอจะได้ซองพอกัน
ครับ
แล้วเล่าอู้ถึงว่ากิจกรรมของเทศกาลชมดาวเจ๊ครับเราจะมีกิจกรรมอย่างจากนี้ต่อไปพ่องก็ครับผอครับ
หลังจากนี้ยังมีแหมหลายกิจกรรมเลยครับเพราะ
ครับ
เจ้า
จากเดือนพฤศจิกายนนะครับที่เขาเปิดเทศกาลชมดาวแล้วทุกๆวันเสาร์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมนาริต Public Night เนี่ยนะก็ทุกไขพลาดกิจกรรมอันไหนไปกับทุกๆวันเสาร์ก็ยังมี
ครับ
อืม
การจัดกิจกรรมดูดาวอยู่แล้วหลังนั้น
อืม
พอหลังจากเดือนพฤศจิกาไปแล้วเดือนธันวาครับปีนี้เขาจะมีจัดกิจกรรมชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกคนคู่หรือ
ครับ
โอ้โห
ฝนดาวตกเจมินิด
อ๋
เจ้า
ช่วงก่อนค้นค้นแฮเข้าใจผิดกันที่ไป
อ ครับ
ดาวหางฮันเลก็เจ้า
พอดาวหางฮันเล่
อา
เขาบอกว่าน่ะฝนดาวตกโอไลโอนิดเนี่ยเนาะมันเป็น
เออ อืม
ฝนดาวตกที่มีอิทธิพลที่เกิดจากดาวหางฮันเล่ที่มันทิ้งเศษหินเศษฝุ่นไว้แล้วก็โลก
เจ้า
ครับ
เขาเข้าไปตัดผ่าน
อ
อีบ่ได้
ื
อื
นะครับแต่ว่าอัตราการตก
ม
ม
มันสาวดวงต่อชั่วโมงมันน้อย
เจ้า
เอ๊ะครับเขาก็เลยบอกบ่ได้จัดกิจกรรมอย่างเพราะมันน้อยแต่คนก็เข้าใจผิด
ครับ ๆ
อ๋อ
ว่าไปพอดาวหางฮันเล่กัน
อ่
นี่
อื
า
สามสิบแปดปีมันครับถ้าจะพอนะ
ม ครับ
อ่า
<laughs> เตือนนี่ก็เลยแบบจวนมาพอดาวพฤหัสแตน
<laughs> ซึ่ง ไปผ่อดาวดีกว่า
ครับ
ซึ่งหนึ่งในฮั่นตีไปดาวพอดาวหางฮังเลผอสวทแป
เออ
เกิดเป็นท่าพอหั่นกับอาหารสกรรมอ่ะเดี๋ยวบอกผอสวทแปดตัวว่า <laughs> ไปดูตีอันวันนี้ดีกว่า
ครับ
ดาราศาสตร์
ดาราศาสตร์ดีกว่า
อ่า ครับ
อ่าวันนี้ได้หันแน่นอน
ก็จะได้หันตัว แล้วของจี้เลยครับผอครับผอจะแจ้งให้พิธีกรจะได้ก็ครับ
<laughs> อันนี้เป็นเป็นของรางวัลนะครับที่เราเอามาเอามาโชว์
ครับเอาน้องเอาอันนี้เอา
อันนี้อันนี้เป็นแค่บางส่วน
โอ้
บางส่วน
อ่า
ยนะคะขนาด
กันครับ
นี่นี่เป็นแค่บางส่วน
อันนี้มีกติกาในการแจกอย่างไรครับผอครับ
นี่ อ่าอย่าง power bank เอครับหรือว่า
ครับ
เจ้า
แก้วเก็บอุณหภูมิเอครับหรือว่าล่มแผนที่ดาวเอครับมันก็จะมี
ครับ
การตีให้ คนไปร่วมกิจกรรมไหมครับใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับแล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ผ่านช่องทางไลน์
อ๋อ
ไอ ดี นะครับ
เจ้า
ครับ
เอากับสมัครช่องทาง ไลน์ ครับหลังจากนั้นก็จะเก็บสะสม point นะครับว่า
อ๋
อืม
นาลิต point เนี่ยครับไปหนึ่งครั้งได้สิบ
อ ครับ
point แต่ถ้าใครไปในช่วงที่มีอีเวนต์จะได้ point เพิ่ม
วันเสาร์นี้นะเป็นอีเวนต์ก็เจ้า
อ่า แม่นครับอ๋อวัน
ไป
อ๋อ
วันวันเสาร์เป็นจะอีเวนต์
วันเสาร์มันจะอีเวนต์
วันนี้เป็นอีเวนต์
วันนี้อีเวนต์สิบ
วันนี้เลย
อ่า
พอยต์
วันนี้ได้สิบ point แล้วถ้าไปได้สิบ point แต่งแต่งตัวในธีมเอ่อ
ครับ
มีตีม
ตีมของเรา
ในธีมกรีกโรมันเพราะว่าเพราะว่าดาวพฤหัสก็คือเป็นตัวแทนของเทพซุส
เออ เจ้า
อ่าถ้าใครแต่งตัวในในธีมกรีกโรมันรับอีกยี่เอ่ออีกสิบ
กรีกโรมัน
point
โอ้โห
อ่
ร้านร้าน
สามสิบแล้วนะ
า
เจ้าชุดมีก่อ
เป็น
เนี่ยก็
เออเป็นสามสิบอ่ะเป็นสามสิบ
สามสิบพอยต์แล้วนะเจ้า
อ่า
แล้วอ่ะ
ก็แต่งเป็นเป็นชุดคอสเพลย์ไปก็ได้รับ
อ้าว
ครับ
อื
point ครับดังนั้น
ม
สิบ point สาม point สามสิบสี่สิบนะครับมันก็จะมีรางวัลแตกต่างกันไปอย่างอย่างที่กำอยู่เนี่ย
เจ้า
อันนี้เป็น
ครับอันนี้
เจ้า
จองอ่า
อันนี้เป็นจ้องอันนี้เอาอันนี้โชว์พอเนาะนี่
ครับ ครับ
เป็นจ้องเอาไว้สำหรับมันมันมันเลยหน้าฝนมาแล้วแต่บ่เป็นหยัง
พอจะกลางโชว์แล้วมันก็เจ้า
นี่เขาจะกางโชว์เนอะ
กลางกลางเลยมันก็มันมันจะเด้งปึ้งเลยครับหมอครับ
มันจะเด้งปึง เวลาเขาอยู่ในรถนี่ครับเวลาฝนตกเนาะเขาจะเอามือไป
อ่าอ่าครับ
ใส่เลยเนาะเจ้า
ไปกางอีกกะกะยากนี่มันเป็นลมออโต้
อ๋อ
อ๋อ
นี
ครับครับ
่
นี่มันมีความ
หมอ
กดนี่นะครับ
พิเศษมีความพิเศษ
ปึ๊บ
อ๋
นี
นี่
นี่ก็
่
อ
เนี่ย
อ๋อแล้วมันมีดาวในนาริน
อ่ามีดาวครับนี่
ครับ อืม
มีดาวมีดวงจันทร์นะครับ
เออเหมาะเหมาะเจ้า
กลางกลางที่ไหนใครก็ใครได้เนาะ
ครับ
แล้วก็ระวัง
อืม
แล้วถ้าถ้าภาพ
หายตัวเนอะ
<laughs> ถ้าถ้าภาพนี่ก็คือภาพทั่วไปนั่นมันครับ
อ่า ทั่วไปมันกระจอกลงไปครับนี่
อ่า
ครับ
นี
อ๋
ทั่วทั่
่
อ
วไปนาริสไม่ทำเอ
กดนี่ ครับอ่า
<laughs>
อ
เนี่ยครับอันนี้กะกะแจกนะครับ
กี่พอยเจ้าถามก่อน
จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่ห้อย <laughs> อันนี้ต้องต้องไปหน้า
อันต้องไปหน้า
อ่
งานครับ
งานดี
ครับ
า
กว่า
ไปหน้างานอ่า
นะครับก็จะมีหลายอย่างมีหมวกนะครับ
แม่น
มีแก้วเป็นแก้วเซรามิกโดยมี โน้ตนะครับ
ครับสมุดโน้ตครับ
โอ้ของรางวัลเป็นนักเนาะแล้วก็เหมาะเหมาะแต่อืม
สมุดโน้ต น้องมันนัก เหมาะแต่แต่นะครับก็
อ่า
สะสมกันประเดี๋ยวนี้ก็คือถ้าใครได้ ชุดเรื่องของธีม
มาเดี๋ยวนี้กึดนักเรื่องธีมเนาะ
ประเดี๋ยวนี้ก็นักเรื่องการแต่งตัวทำเราประเดี๋ยวเนี่ย
อืม สามสิบพอย
สามสิบห้อย
เออถ้าแต่งเข้าธีมเปิ่นแล้ววันเสาร์นี้จะได้จะได้พอยก็เจ้าถ้าเกิดเราไปวันเสาร์
อ่า ได้ครับวันเสาร์ก็ได้พ่อยครับ
ได้อยู่เนาะแต่เริ่มตั้งแต่วันเนี้ยวันศุกร์ก็เริ่มสะสมพอยแล้ว
แม่นเลยวันศุกร์นี่ครับ ครับ
ระยะเวลาของการร่วมกิจกรรมเจ้ามีก็เจ้าพอ
เรามีกิจกรรมเขาจะเริ่มตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่ม
เจ้า
ครับ
ครับ
แล้วแล้วการสะสมพอยนี่แล้วเจ้า
ทุกๆกิจกรรมแบบนี้ สะสมภัยก็ถ้าเราไปถึงหน้างานกับไปลงทะเบียนกับสแกนนะครับสแกนที่ คิว อาร์ Code เราก็จะได้แต้มเป็น point เป็น point เก็บไว้
อื
อืม
พอเขา
ม
ทีนี้เขาบางทีเขาอยากจะแลกละ
เจ้า
กะ
ครับ
กะพอ point ถึงกะกะแลกเลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ของรางวัลใหญ่หน่อย ก็ต้องมา อ่า หลายๆเตือ
อื
นะครับ อ่า มันก็จะสะสมแต้มไปนะครับแต่แต่
ม คือมันบ่มีระยะเวลากำหนด
บ่มีระยะเวลากำหนด
ไป
โอเ
ครับ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
ค
ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ไปตีอัน อ่า ส่วนภูมิภาคก็ได้ อ่า
อ๋อก็ครับ
ครับ
ก็คือบัตรใจเฉพาะกับเจียงใหม่
แม่นครับ
ที่อื่นก็แจกเหมือนกันสะสมได้เหมือนกัน
คุณเอกนรินทร์จะไปปูนก็ได้แต่อีสานก็ได้เจ้า
ครับ ครับตีสามกำลังเปิดใหม่นะครับ
<laughs>
อ่
อ๋
ตีที่ขอน
า
อ
แก่นนะครับขอนแก่นกำลัง
ครับครับ
กำลังเปิดวันที่หนึ่ง
อื
อืม
วันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยครับกำลัง
ม ครับ
เจ้า
เปิดครับอ่า
และสามก็ดูดาวพฤหัสเลย
อ๋อ
แม่นครับ
โอ้โห
ครับ
อ่า
แล้วแล้วอย่างถ้าสมมติเดี๋ยวนี้ไปดูท้องฟ้าจำลองอีหรอครับผอมันมีช่วงเวลาไหนพองตีแบบเข้าไปดูได้
ครับ ก็ท้องฟ้าจำลองปกติเขาก็จะเปิดเป็นรอบ walk in นะครับ
ครับ
เจ้า
ที่เป็นคนทั่วไปเนี่ยก็คือเข้าไปต่อรอบ สิบเอ็ดโมงกับรอบบ่ายสองนะครับที่เป็น
สิบเอ็ดโมงกับบ่ายสอง
อืม
ครับ แต่ว่าถ้าบางกรณีที่คนมานักเขาก็เปิดรอบเพิ่มอยู่ละ
ต่อ
ดังนั้นถ้าถ้าใครอยากจะเอ่อเหมือนเหมือนกับซื้อตั๋วออนไลน์ก็
อ๋อ
เจ้า
ครับ
จะมีรอบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงเนี่ยกับรอบบ่ายสองที่เขาซื้อได้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะ walk in ไปหน้างานก็ได้ เพราะว่าถ้าสองรอบนี้มันเต็ม
เจ้า
อ่าทางเจ้าหน้าที่มันก็จะเปิดรอบใหม่ให้นะ
อ
อ
ครับ
ื
ืม
ม
ครับ
เพราะว่าประเดี๋ยวนี้คือสถานศึกษาก็จะต้องเอาละออนไปศึกษาดูงานก็สามารถจองได้
แม่น แม่นครับ
ในเพจได้อย่างนี้คือมีช่องทางในการการจองลงหน้าไว้อยู่แล้วเนอะผอเนาะ
แม่นครับง่ายง่ายง่ายสุดก็เข้าทางช่องช่องทางของ Facebook นะครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเป็นแฟนเพจครับ
ครับ
เจ้าง่าย
ครับ
อืม
ที่สุดใครสอบถามข้อมูลอะไรอย่างก็สอบถามได้โทรไปถามได้
ครับ
ครับภาพยนตร์ท้องฟ้าจำลองอันนี้ก็คือก็จะฉายฉายในห้องท้องฟ้าจำลองนี่เหมือนกันมันก็ห้าผอครับ
ครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับเขาจะมีเรื่องที่ว่าที่ว่า
ครับ
back to the moon เหมือนกับเหมือน back to school
อ๋
อ่
เออแบบเป็น
อ
า
การเล่นคำ
กลับมาอีกครั้ง
ครับครับ
ครับอ่าเขาก็
อ่า
Back to the Moon
จะเป็น back to the moon กับ Earth Moon Sun จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นะครับมันก็จะสอดคล้องกับหลักสูตรเนื้อหาของโรงเรียนตัวเอง
เจ้า
อ๋
ครับอ่า
อืม
อ
อันนี้เป็นภาพยนตร์ที่เขาเปิดตลอดก็เจ้าหรือว่าเป็นเรื่องใหม่
แต่ละเดือนจะเปลี่ยนไปครับสลับสับเปลี่ยนไปจะบ่บ่บ่ให้มันซ้ำครับดังนั้นใครมาดูเดือนพฤศจิกาเดือนหน้าก็จะเป็นแหมเรื่องเนี่ย
อ๋อ ครับ
อ่
ครับ
อ่าเปลี่ยนกันการบรรยายของเขาก็จะบ่เหมือนกัน
า เจ้า
อย่างเช่นเดือนนี้จะมีการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับเรื่องปรากฏการณ์นะครับเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีใกล้โลกนะครับ
อ๋
อืม
เดือนเดือนหน้าก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งเช่นปรากฏการณ์ฝนดาวตกคนคู่
อ ครับ
อืม
ซึ่งจะได้ดูจริงอ่า
อันนี้คือเป็นหนังเกี่ยวกับท้องฟ้าจำลองหน่อยคุณผู้ชมบ่ใจซับเปลือหรือทีหยดจะมาดูที่นี่มาได้นะ <laughs> พอมาอู้กันว่าเอาเป็นลงภาพยนตร์ฉายจีอีก็คือเกี่ยวกับดาราศาสตร์จีอีเต่าอัน
เออบ่ได้บ่ได้
แม่นครับ
เนาะ
แต่อันนี้ก็ม่วนเหมือนกัน
หนึ่งรอบจุได้กี่คนพอครับ
หนึ่งรอบได้ร้อยหกสิบคนครับ
ร้อยหกสิบคน
ร้อยหกสิบ
แต่ก็รองรับเก้าอี้ผู้พิการที่เป็นวีลแชร์ตัวแฮม
อืม
อ๋อ
สองแฮมสองซีทครับ
เจ้า
ครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันเต็มอย่างที่ผอบอกว่าเปิ้นก็ตึ้งขยาย
ครับ
ครับ
ไผไปก็ต้องได้ดูแน่นอน
ครับครับ
แม่นครับ
เนาะเจ้าแต่กี้ผออู้ปรากฏการณ์ฝนดาวตก
ครับ
ไขฮู้ว่ามันมีช่วงไหนเจ้า
ฝนดาวตกของปีนี้นะครับ
เจ้า
ครับ
ถ้าเป็นฝนดาวตกใหญ่เนี่ยก็คือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่หรือฝนดาวตกเจมินิด
อืม
ครับ
เกิดขึ้นในวันที่สิบสี่ครับคืนวันที่สิบสี่จนถึงเจ้าวันที่สิบห้า
ครับ
สิบสี่ธันวา
สิบสี่ธันวาครับแต่ว่าปีนี้เชียงใหม่เขาพิเศษครับพอดีเขามีความร่วมมือกับสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนาง
อ่า เจ้า
ครับ
เจ้าสิริกิติ์
อื
เขาจะไป
อืม
ม
จัดที่ฮั่น
อ๋
อ่าปีนี้เขา
หมายถึงว่า
อ
จะไปจัด
ไปดูติปุ่นกะเจ้า
แม่นครับเขาจะไปดูเพราะว่าที่ท่านมีพื้นที่เขาไปดูกันละเขาเขาสองหน่วยงานไปดูกันละอืมอันนี้ดีจะมีกิจกรรมหลากหลาย
อ๋อ อืม เจ้า
นะครับ
ครับ
อาจจะมีกาเข้าเข้าสวนนิดหน่อย
อืม
นอกนั้นแต่พอเข้าไปในสวนแล้วเนี่ย ทางสวนเนี่ยเขาจะดูแลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถรับส่งภายในพื้นที่เพราะว่าเขาจะมีการการกันบริเวณเนาะบ่ให้รถเอาแสงไฟไปไปกวาดเข้าในพื้นที่ดูดาว
ครับ อ๋
อื
นะตรงกลางสวนที่
อ
ม
เป็นลานกระบองเพชรใหญ่ๆนะครับ
ครับ
เจ้า
เขาจะขนกล้องไปตั้งหันไปพอ
ครับ
โอ้โฮ
ฝนตกหัน
เอากล้องเอากล้องอย่างไปตั้งไว้หั่นเลยอีกอะครับผอครับ
แม่นครับอ่าแล้วก็จะมีอ่าบางคนเคยไปตอนมาวันเนาะจะมีตังตังที่เป็นเอ่อคาโนปี้เขาเปิด
อืม เจ้า
ครับ
นั่นนะที่เป็นเป็นเอ่อเรือนยอดไม้นะ
อ๋อ
ครับครับ
วันนั้นเขาจะมีกิจกรรมก็คือตรงนั้นจะเป็นสะพานแห่งดวงดาว
อ๋อ
อ่า ไปดูดาวบนสะพานนั่นเลย
อันเดี๋ยวถ้า
โอ้โฮเหมาะ
เออ
ใกล้ๆจะเป็นได้เชิญผอมาอู้รายละเอียดแหมกรรมดีกว่าเนาะคุณผู้
ครับ
เจ้า
ครับ
ชมเนาะแต่ว่าวันเนี้ยเชิญให้ผอได้เชิญชวนแหมกรรมสำหรับการได้ไปพอดาวพฤหัสตีใกล้โลกที่สุดในรอบปีครับเชิญครับผอครับ
ครับสำสำหรับกิจกรรมนะครับดาวพฤหัสบดีใกล้โลกนะครับที่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามเนี่ยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับใครที่อยากจะไปดูดาวพฤหัสหรือว่าดูดาวเสาร์หรือว่าดูวัตถุต่างๆเนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีของอากาศของบ้านเฮาละนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจกิจกรรมด้านดาราศาสตร์ปาลูกปาหลานไปนะครับแล้วก็
ครับ
จูงมือแฟนไปกันได้นะครับไปดูปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกและก็ไปร่วมกิจกรรมกันรวมทั้งเก็บ point นาริตเพื่อแลกของรางวัลกับทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติครับ
ของรางวัลนักขนาดเลยคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่าผอเป็นคนที่ไหนก็ครับสำเนียงนี่
เจ้า
เป็นคนน่านครับ
สำเนียงนานเนาะ
มันจะแน่นๆหน่อยเนาะ
<laughs>
บ่ดีลืมแต่งตัวให้เข้าธีมเปิ่นตัวนะ
เออเป็นก็ขึ้นถามว่าเนี่ยแต่ง
ครับ
อืม
กรีกโรมันถ้า
ตัวเนี่ย
กรีกโรมัน
ปูจ้ายปูจ้ายนี่มันยากครับ
พ่อมาได้ใส่เสื้อผ้ามันก็พอ
เขา ใส่ใส่ใส่ผ้าขาวม่า
ถอดเสื้อกัน ถอดเสื้อกันได้แล้วเนาะเจ้า
ใส่เออถอดเสื้อเห็นเราเอาอย่างมาปาดนี่ได้ละ
ก็ครับ ตอนอันละมันก็อ๋อ
เออ
เออ
แต่ไม่ยิงนี่จะอย่างน้อย
อย่างน้อยอย่างน้อยอ่า
อ่า
โอเคสู้นะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับผอศุภฤกษ์คฤหานนท์ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ยินดีจะนักผอครับ
ขอบคุณเจ้าผอเดี๋ยวแรงนี่ป้ากันนะเจ้า
ครับยินดีครับ ครับ
คุณผู้ชมย่างกันกำเดียวก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าส่งใต้รายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ